สวัสดีครับกับผมนายสุทธิรักษ์ ทองสุข ชั้นม.6/1 เลขที่ 2 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานกระถางต้นไม้จากขยะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหา ขั้นตอนระบุปัญหา 1. มีขยะเพ่นพ่านในชุมชน 2. ใบไม้แห้งและตกลงบนพื้นในปริมาณมาก 3. มีเศษกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว 4. การกำจัดขยะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและใช้เวลานาน 5. กระถางต้นไม้ขาดตลาดและมีราคาแพง ขั้นตอนรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา กระถางต้นไม้จากขยะ ปัญหา เนื่องจากมีขยะจำนวนมากในชุมชน ทั้งขยะที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ และขยะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ขอบเขตของปัญหา สร้างขึ้นเพื่อลดปริมาณขยะในชุมชน และนำขยะที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ วิเคราะห์ปัญหาด้วย 5W1H What มีเศษขยะเศษใบไม้จำนวนมาก Where ในชุมชน When เมื่อใบไม้เหี่ยวแห้งตกลงสู่พื้น และเมื่อมีคนทิ้งขยะเพ่นพ่าน Who เราและชาวบ้านในชุมชน Why ต้องการนำขยะที่ใช้งานไม่ได้แล้วนำมาใช้งานให้มีประโยชน์มากขึ้น How นำเศษขยะและเศษใบไม้มาทำเป็นกระถาง วิเคราะห์ปัญหาด้วยผังก้างปลา 2. ขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดเกี่ยวกับปัญหา การสร้างแผนผังความคิด 3. ขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหา นี่คือภาพร่างและภาพฉายของกระถางต้นไม้จากขยะ 4. ขั้นวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา นี่คือขั้นตอนการดำเนินงานและระยะเวลาที่ใช้ครับ วัสดุและอุปกรณ์ 1. กระถางแม่พิมพ์ 2. มีด 3. กรรไกร 4. แป้งมันสำปะหลัง 5. เปลือกมะพร้าว 6. เศษขยะ ขั้นตอนแรกจะฉีกเอาเฉพาะขุยมะพร้าวเพื่อให้ง่ายต่อการสับให้ละเอียด แล้วจึงนำไปแช่น้ำ เมื่อขุยมะพร้าวเปียกน้ำจะทำให้สับได้ง่ายขึ้น แล้วจึงสับขุยมะพร้าวที่ได้แช่น้ำไว้ให้ละเอียด เมื่อสับขุยมะพร้าวจนละเอียดแล้ว จากนั้นเราจึงนำขยะชนิดอื่นๆมาทำให้เป็นขนาดเล็ก โดยวิธีการฉีกหรือการตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว จากนั้นจึงนำขุยมะพร้าวและขยะชนิดอื่นๆมาผสมรวมกัน และขยำให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน โดยที่ให้ขุยมะพร้าวมากกว่าขยะชนิดอื่นๆ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมกาวเพื่อใช้ในการยึดติดขยะชนิดต่างๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน โดยการเตรียมแป้งมันสำปะหลังและผสมกับน้ำแล้วจึงคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อแป้งและน้ำละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราจึงนำแป้งที่เตรียมไว้ไปตั้งบนไฟ แล้วคนไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะมีลักษณะเหนียวข้นไม่จับตัวกันเป็นก้อน เมื่อได้ที่แล้วจึงนำไปพักไว้สักครู่เพื่อให้แป้งเย็นลง แล้วนำไปผสมกับเศษขยะที่เตรียมไว้ได้เลย แล้วขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันจนจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จึงนำไปใส่ในกระถางแม่พิมพ์ที่ได้เตรียมไว้ แล้วก่อให้เป็นรูปร่างกระถางเพื่อให้เกิดความสวยงาม จากนั้นเจาะรูที่ก้นกระถางเพื่อไม่ให้น้ำขังอยู่ในกระถาง เมื่อได้กระถางรูปทรงตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นเราจึงนำไปตากแดดประมาณ 2-3 วัน เพื่อให้กระถางของเราแห้งและสามารถแกะออกจากกระถางแม่แบบได้ เมื่อสังเกตว่ากระถางแห้งแล้วและสามารถแกะออกจากกระถางแม่แบบได้แล้ว เป็นอันว่ากระถางของเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วจึงนำไปปลูกต้นไม้ได้เลย ขั้นปรับปรุงและแก้ไข จากการทดลองพบว่ากระถางต้นไม้ที่ทำมาจากขยะของเรายังไม่แข็งแรงพอ ไม่สามารถรับน้ำหนักของดินได้ และมีบางส่วนที่ยังไม่แห้งทำให้มีความเหนียวเหนอะหนะ และหลุดออกจากกันได้ง่ายจนไม่สามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้ จึงได้นำไปตากแดดเพิ่มอีกเป็นเวลา 2 วัน จนเห็นว่ากระถางแห้งทั้งข้างนอกและข้างในแล้ว และมีความแข็งแรงทนทาน จึงสามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้ และพบว่าปริมาณของขยะที่เราใช้ทำกระถางน้อยเกินไป ทำให้รูปทรงของกระถางดูไม่สมบูรณ์ จึงควรเพิ่มปริมาณของขยะชนิดต่างๆให้มากขึ้น สิ่งที่ได้จากการใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม สรุปได้ว่าสิ่งที่ได้จากการใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมทำให้ได้รู้ว่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมคืออะไร และได้รู้จักใช้สิ่งของที่ไม่มีประโยชน์แล้วสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อีกครั้ง เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมากขึ้น เพราะต้องทำงานให้ทันภายในกำหนดเวลาที่วางไว้ ได้สร้างชิ้นงานขึ้นมาเพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวัน ได้รู้จักประหยัด และมีความภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้สร้างชิ้นงานมาใช้เองได้ กระผมนายสุทธิรักษ์ ทองสุข ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอการทำกระถางต้นไม้จากเศษขยะ ขอบคุณครับ